สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ จวดแต่ สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับอัปเดต สถานการณ์ตอนนี้ครับผมพี่ น้ำท่วมพี่น้องครับนะครับ ผมกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ เอ่อ เลิกเพิ่งเลิกงานพี่น้องเลิกงานบ่แม่นเพิ่งเลิกงานออกเลิกงานแต่ห้าโมงครึ่งนะครับผม โอ้ เบิ่งทีละครับพี่น้องครับ เบิ่งน้ำครับผม สดๆตอนนี้เลยพี่น้องครับประมาณทุ่มกว่าสองทุ่มนี่แหละ บอกเพื่อไว้นะครับ เพื่อลงคลิปกุลาหอดเงื่อนกุลาลงคลิป นะครับ รถติด ยาวเหยียดเลยพี่น้องครับ ผู้เพิ่งก็เจ้ายื่นถ่า ถ่ารถไปเฮ็ดงานบ่ครับกาเดือดพอพี่น้องครับ นี่นะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมนะฮะ เอาไผ่กำลังเดินทางอยู่ตอนนี้ครับผมพี่น้องครับ อุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ต้องสิว่าเออแลน ทางนี้บ่ได้เลยนะครับ บุญน้ำมันพุดขึ้นมาจากอันนี้เลย ไปทางไหนดีครับหมด ไปทางนั้นน้ำลาย อ้าว เอาไปทางนี้เบิ่งกัน ถึงลงทางด่วนนะครับเมื่อกี้ครับ ถึงลงทางด่วนนะครับเพราะว่าอย่างเขาเติ ติดอยู่บนทางด่วนนะประมาณสองชั่วโมงครับพี่น้องครับ ว่าสิท้ายพี่น้องได้เบิ่งตั้งแต่อยู่บนทางด่วนแล้วนะครับ โอ้ยเบิ่งพี่น้องครับ น้ำท่วมครับพี่น้องครับ อันนี้คืออยู่รังสิตเด้อพี่น้อง รังสิตนะครับรังสิต ขาเข่าก็ติดได้ขาเข่าน่าสิ น่าสิท่วมตรงเชียร์รังสิตหรือเปล่าบ่แน่ใจนะครับน่าสิแม่นนะครับผม เนี่ยคู่ขนานพี่น้องครับเบิ่งคู่ขนานก็คือ เครื่องล้อล่ะนะครับ เครื่องล้อไปแล้ว โอ้สิจังไดเนาะบัดนี้ เจ้าก็เบียดมาหยังดอกโอ้ยตายตายตาย นะครับ เอาครับผมพี่น้องครับมาทักทายพี่ทักทายน้องนะครับมาอัปเดตสถานการณ์ อ่าณตอนนี้นะครับ ป้าหนิวท่านหอดเฮือนอยู่ครับพี่น้องครับ เลิกงานหาโมงครึ่งอ่ะ โอ้ใจเย็นเด้อ ถนนเมืองฝนก็ตกนะครับผม แต่ตอนนี้มันมันกับป้อยๆล่ะมันป้อยๆแต่ว่ามันน้ำมันตีน้ำท่วมเลยอ่ะ คู่ขนานเรียน เครื่องล้อแล้วนะครับ โอ้ยเบิ่งขาเขา ขาเขาติด โอ้ยแม่นละบ่เนี่ย บ่แม่นมันสิมาอีกปีแล้วบ่พี่น้องครับ เมื่อกี้เนี่ยผมแล่นทางด่วนมานะครับมาลงรังสิตนะครับ อ่า ข้างบนติดรถ ข้างล่างติดน้ำพี่น้องครับแล่นบ่ได้ แล่นข้างเทิงรถติดอีกอู้ เบิ่งขาเข้าพี่น้องครับ โอ้รถทัวร์มาบังพอดี ขาเข้า ตอนนี้ก็น่าสิ ตอนตอนเนี้ยณเวลาเนี่ยที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยน่าสิทุ่มสองทุ่มแล้วนะครับ เลิกงานห้าโมงครึ่ง ป่านนี้บ่ทันฮอดห้องอยู่เลย เนี่ย โอ้ย เบิ่งฟังคู่ขนานพี่น้องครับ น้ำ นี่นะ อยู่ทางด่วนเมื่อกี้ติดติดแบบ โอ้ แบบ จังได้ล่ะจนหงุดหงิดพี่น้องครับนะครับบ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง นะครับ เนี่ยลงมาก็เลย ลงมาข้างล่างจังหัวาอู้ น้ำมันหลายว่านี่นะครับเพราะเมื่อกี้แล่นข้างบนแล่นบนทางด่วนนะครับมันบนเบิ่งที่ไหนพี่น้องครับ คนเพิ่นยางอ่ะ เที่ยงเขาน่ะ เที่ยงเขาเด้ โอ้ย เรื่องเนี่ย รถหนีออกแซวเลยยันยันนักไปหนา มอไซค์เป็นเป็นฝานะครับแนมบ่เห็น นะ โอ้ยอย่าสุว่ามาคือปีห้าสี่เถอะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งมอไซค์ โอ้ มันรถเสียสำ มาเห็นน้ำก็เลย ถือโอกาสถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับเนี่ยเบิ่ง สถานการณ์ตอนนี้นะครับ รถมันติด น้ำท่วมนะครับเนี่ยเบิ่งดิล่ะ เนี่ยคู่ขนาน พี่จะหล่นมาพี่เลยอ่ะ เอามอไซค์คันนี้พังเลย เนี่ย เข็นอยู่เนี่ยบ่กล้าขี่บ่จาก โอ้ยแรงไปคอยเด้อครับ เอารถเก๋งขนาดเป็นยัง นั่นเห็นว่า เบิ่งพี่น้องครับ เนี่ยรถเก๋งคันนี้ตกล่อง เนี่ยบ่เห็นทางเนี่ย เนี่ยโอ้ยอันตรายเด้อครับเนี่ย โอ้เห็นบ่ล่ะ เนี่ยกระบะคันนี้ก็ตกล่องข้างหน้า ปุ่นเกี้ยงหัวเข่าเพิ่นยางอู้ อ๋อคันนี้ได้ลากเลยอุ้ยน้ำฮอดผีเลยนี่ว่ะ อุ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องครับ อุ้ยเดี๋ยวแวะให้พี่น้องได้เบิ่งถ่ายพี่น้องได้เบิ่งดีกว่า โอ้ยเบิ่งได้แล้วพี่น้องครับ เนี่ย คันนี้ในเสีย นี่นะครับ โอ้ยน้ำไหลพี่น้องครับเบิ่งเด้อ เมื่อกี้ที่ผ่านมาน่ะรถเก๋งกับรถกระบะน่ะตกล่องนี่นะครับตกล่องเนี่ย เนี่ยไม่เห็นล่องนะครับ โอ้ย พี่น้องปวดเด้อพี่น้องครับ นี่นะครับ เบื้องขาเข่าติดยาวอาหลานเลยขาเข่า โอ้ยมอไซค์พังเด้อมอไซค์แล่นไป นี่นะครับ เอาผมหัวทั้งหน้าเป็นจังไดนะครับน่าสิบ่บ่น่าสิอันนี้หนักปานนี้มั้งหรือว่าอาจสิหนักกว่านี้เพราะว่าห้อยน้ำอ่ะขึ้นบ่องนี้นะขึ้นฮอด ฮอดฝั่งเกาะกลางเลนกลางเลยนะครับ ห้อยน้ำ เบิ่งห้อยมันนะแบบว่า มันไหลขึ้นมาแล้วเนี่ยเศษ พวก พวกเศษอีหยังล่ะเขาเอิ้นอีหยังล่ะเป็นเศษไม้เศษหยังมันลอยขึ้นมาเขาก็เลยเห็นห้อยมันนะครับ เอา นี่นะครับพี่น้องครับ เนี่ยเสียมาจากมอไซค์กันเนี่ย เบิ่งขาเขาพี่น้องครับติดตาละ ช่วงนี้มันช่วงท้ายๆแล้วมันตื่นแล้วแต่ว่าบองพุ่นอะ ลึก ตรงสะพานลอยครับ ขาเขาก็ยังติดอยู่นะครับพี่น้องครับ โอ้ย รถเมล์ขนาดเต็มเลย เนี่ยนะครับพี่น้องครับ เห็นแล้วตกใจนะครับ ข้างล่างหูอยู่ว่าไอ้ น้ำมันท่วมนะครับแถวเสียรังสิตนะครับ แต่ว่าผมเรียน ข้างเทิงก็เลยบ่หูนะครับว่าว่าน้ำมันไหลมาไหนพอลงมาแล้วตกใจก็เลย อ่า ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่า ว่ามันคักปานใดนะครับ เมื่อกี้ มันเนี่ยมันท่วมเนี่ยเห็นว่าบองรองน้ำเป็นอิฐเนี่ย น่าสิแนมบ่เห็นนะครับสองขั้น ตกหลองน้ำนะครับ นี่นะครับเอาครับพี่น้องครับนะครับมา ถ่าย สถานการณ์ตอนนี้ให้พี่น้องในเบื้องในแง่นะครับตอนนี้อยู่อยู่เขาอยู่รังสิตเด้อพี่น้องนะครับผม เลยรังสิตมาหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เอาเป็นกำลังใจให้สุขุสุขนะครับผู้ใดที่กำลังเดินทางอยู่ตอนนี้ก็น่าจะติดคือว่าแหละครับนะครับผู้ใดที่พักอาศัย เป็นงานพักอาศัยอยู่ ในตอกซอกซอยน้ำท่วมก็ ระมัดระวังกันเอาเด้อพี่น้องครับนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับผมนะ กะซอยบ้านผมกับผมว่าสิท่วมหรือบ่ท่วมนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนครับผม ขออย่างเดียวครับ อย่าให้เป็นคือจังปีห้าสี่น้องพี่น้อง นะครับผมมาสู้ๆต่อครับ นะครับ